กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดมาประเห็นแต่ทางหลังซุเพิ่นหากะมาพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใครคำอ่างอีแหละนายอันนี้ <laughs> มาแต่แต่คุดหัวซีดินนั่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่าถูกของน้องสลายคือได้ลายแท้ลูกอันนี้นะ อืม อันต้นในทุ่งยางนะกะแม่นต้นในหนีกะแม่นของไผคือแยกเป็นกองเป็นกองฉัน
ผู้เฮาแหละ
ของตะคองคือเป็นกองเบิดกูอันอันน่ะลูก น้องสลายบ่ฮู้ว่าเฮามีข่าวดีอีหยังพี่น้อง เธอไปขุดหัวซีดินหากะมาผู้ใดบักลาย โลละ สี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ได้เธอได้ประมาณสองโล เอาหากมันออกได้พี่น้องเอ้ยจังขายได้ ไปกับแม่ใหญ่เหมือนแม่ใหญ่เหมือนเฮาก็ได้หลายเติบ แต่คือสิบ่สู้ร้านดอกเนาะแม่ใหญ่
แม่ใหญ่เหมือนเจ้าสิย่างบ่ฮอดแม่ใหญ่พี่น้องเลยเมื่อยแห้ง
แม่ใหญ่เหมือนคือสิอัน
บายดีป่าลุง
บ่ซ้ำสลายดอก
เด็กเลี้ยงงัวผู้นั้น
สลายเลย สลายเลย พูดจุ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 ด
ฮะฮะ
สลายคุดเก่งบ่
กำลังมา
อ่า สลาย ข่าวดี ว้ายกำลังเสียนะ
สบายดีพี่น้องน้องก็มา
ห้องกะมาพี่น้องเอ้ย ฟ้าวจนบ่ได้ประกอบโหลดก็ได้ จักเข้าให้ครบบ่ให้ครบหยัด
นะ
อ้าวว้าวเลยว่าโหลดน้องสลายหึยังน้องสลาย <laughs> ว่าเลยว่าโหลดแนบแนบไปทางลักว่าไหนว่ายังซ้ำว่าโหลด มา
รถ
ใครใหม่เป็นสิประกอบเป็นรถ ถีบให้น้องสลายเนาะพี่น้อง ขอบคุณป้าแอนไว้ลูก
ขอบคุณป้าแอนหลายๆเด้อ
อืม ที่ซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องสลายปะว่ากับบ่ฮู้ดอกว่าเขาเขาเจ้าเกิดวันหยังแต่ป้าแอนเพิ่นฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นมีใบแจ้งเกิด แต่ปะว่านั่นมีหน้าที่แค่เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอามาให้ก็เลี้ยง แต่บ่ฮู้ว่าเกิดวันใดเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเอามาให้ก็ สองขวบกว่าๆแล้ว
มากว่าจริง นะ
มักบ่ เออว่าซะพี่น้อง มักสีฟ้า อ่าขอบคุณป้าแอนหลายๆเด้อป้าแอนเด้อ ป้าแอนว่าน้องสลายเกิดอัน เดือนใดก็เฮ้ย
ยืน
ไปไหม ไปหิวน้ำซอยร้านบ่ เออเออให้อันนาบาวไปอ่านซอยลูก เพิ่นสิประกอบโหลดให้น้องสลายพี่น้องเอ้ย อันจำนวนเงินที่ผากเพิ่นผากมาให้อันน้องสลาย ซื้อรถจักรยานเป็นของขวัญวันเกิด แต่บ่ฮู้ว่าเดือนใดเดือนกันยาบ่เดี๋ยวปะว่าสิอ่าน แต่วันที่เท่าใดเนาะคันบ่อ่านแชทปะว่ากับคนขี้ลืมง่าย ไล่งัวออกลูก อันของขวัญวันเกิดสำหรับน้องสาหร่ายกะ ขอบคุณป้าแอนหลายๆเด้อ
ที่ตรงกลางที่ก็ได้
เขาเจ้ามัดให้มัดให้แล้วบ่เฮ็ดแนวนั้นบ่
เออ อ่ะบท บัดเขาเอามาแบบนี้เด้อแบบ มาแต่บริษัทแบบนี้เด้อ
เออ อีหยังก็บ่ทันได้ประกอบพี่น้องเอ้ย
เขาซื้อมาเขาบ่ทันได้ประกอบเนาะ
ดึงเสือกมันออกลูก
เขาก็
ไล่ไล่ดีๆงูนะ
บัดนี้เขาก็ประกอบ
เว้นเว้น
ขาย
อัน เพิ่นสิประกอบเองเพราะว่า คันที่เขาเจ้าประกอบให้แล้วนะ มันสิเอามาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นไปแบกมา
ไปแบกมา
ก็เลยเอาแบบเขาเจ้าที่บ่ทันประกอบแบกมา
แกะกล่องเลยพี่น้อง
แกะกล่องใหม่ๆเอี่ยมๆสีฟ้าบ่ มักอีกพี่น้องเอ้ย ป้าแอนว่าให้ ขี่จักรยานไปเข้าโรงเรียนเด้อสลาย แต่บ่ฮู้ว่าโรงเรียนจักสิเปิดยามใดเด้อป้าแอนเอ้ย
อาจารย์เขาบอกว่า
โควิดยังอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่
อีกบุเกินเดือน
บ่เกินเดือนก็คันคนโควิดลงมาอยู่โรงเรียนเลยเลยไผสิไปเปิด
หลังดำ
ผู้ประกอบรถก็น็อตสิเหลืออยู่เบิ่งคักเลย
นี่ละ ตัวนี้ละ
มันเป็นหยัง
มันเห็ดเนี่ย
มันเฮ็ดยากบ่อันนั้นน่ะ
มันหกเหลี่ยมอยู่
มาดูละ
ดังดังเท่ ฮ่าฮ่า
ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นประกอบแล้วเนาะพี่น้องว่าสิงามหรือบ่งาม แต่ปะว่าก็มักนำน้องสาหร่ายสีนี่
อืม
<sighs> น้องสาหร่ายก็มีของขวัญวันเกิดนำเขาอีก
เอาไม่
เงินเพิ่นฝากมาให้ สามพัน ซื้อรถไปแล้ว สองพันสองร้อย หรือปะเอิ้น สามพัน น่ะก็บ่ได้ฮอดคักเด้อ เก้าร้อยสี่สิบ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เพราะว่าหักค่าธรรมเนียมไปเนาะ สบายดีป่ะลุงนะแม่
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป้าลุง
อืม
บิดถอยนะไหม
ได้ปกินนี่แหละ
สบายดีป่ะลุงและอันสาวอันเขียวนะ
สวัสดีพี่น้อง
เอ อเออ
โอ้ย
ถ้าเบิ่งตอนประกอบแล้วพี่น้องปิดหัวซีดินซอยน้องสลายก่อนสิเอาไปขายว่าสิได้จักโล นางกำลังสิไปพี่น้องรอรุ่น
นางกำลังไป
นางกำลังสิไปขาย หัวซีดินอ้าวหีแตกเอาขอโทษพี่น้อง <laughs> ป้าบ้าบ่เคยว่าแล้วนี่มันลงปาก อีลาตกรถให้เบิ่งได้นี่ <laughs> ขึ้นท้ายรถน้ำเอื้อยลายผมไปตกรถ
รถบ่รถบ่มีอ่านไม่จะเล่น
รถบ่มีอาหารมีแต่แต่เล็กพี่น้อง ยืนเอาอีละ
เออยืนนั่นน่ะแหละ
ไปไปสิได้ประกันจักโล
ถ้าเอาจะไปแล้วโดดมาลูกปุก
<laughs> ฟ้าวอย่าขึ้นรถโดดเพิ่นลุกปุด <laughs> ว่าก็เลยลงปากซะพี่น้องเอ้ย ทางนี่ก็ยังเป็นบ่เป็นรูปเป็นร่างอยู่ หาก็ขึ้นแต่เขา
อย่างอ่าน
<laughs> เบาะรถอัน
ว่าแล่นไปหาซื้อกับแกพี่น้อง
ท่านได้ขึ้น แล่นออกไปซื้อกระแจมาใส่
เออว่าสิให้เบิ่งรถให้บักแดนมื้อน่ะก็ลืม
เป็นยังอีก
เอ้าข้าวกลางมันแตกนี่ว่ะ
เป็นไหม
เฮ็ดได้ได้สิใส่ได้ มันต้องได้ตัดออกได้
โบ้พู้นแหละบ่
โบกับ
ตัดใจ
มันบ่มีหมอออก
บันไดมัน
อ่าแต่ตัวนี้ยังคันได้
งามนะพี่น้องเพราะว่ายังงามสีนี่เลย
มันเนี่ยคัน
มันบ่มีแนวขัน
ใหญ่ซำมันรถสีแดงเพิ่นนั่นแหละแต่ว่ารถสีแดงเพิ่นนั้นมันอีห่างนะ
นี่
ไปให้บักลือเบิ่งให้แล้วว่าบ่กล้าสามารถเฮ็ดว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง โอ้บ่แม่นแสง
ไปซื้อกระจงกระแจมาหันใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาบ่มีกระแจเพิ่นเลยไปซื้อออกไปซื้อ
บ่แม่นแสงหันบ่ได้
อืม
ขายมาแล้วได้เท่าไหร่ เอามาปั้นในเงินนะ พี่น้อง น้องสลายมาแล้ว เขาไม่ใหญ่ได้โลหนึ่งบ่ มาแล้วค่ะไปขายอยู่เฮือนเจหลัง โลแปดขีดนะได้จักพัน สิบเก้าพันปาดน้องสลายเก่งพี่น้องเอ้ยได้โลแปดขีด
ในโลเดียว
ได้เกือบเศร้าพันกีบ
ห้องมันยังนั่นในโลเดียว
ไม่ใช่เหมือนได้โลเดียว
สบายดีพี่น้อง
ขี่กระปุกกว่าน้องสลาย <laughs> น้องสลายเก่งกว่าเนาะพี่น้อง
มันยังเหมือนบ่มีแฮงคุด
<laughs> มันเป็นคำตลกเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือซ่าได้ขี่กระปุกนะ
มันยังเหมือนคุดบ่เก่ง
ไปเบิ่งว่าสับปะเชามึงว่าน้ำได้ดังไฟของเขามาเก็บอยู่บ่
เหลือตั้งแต่เบาะ
ก็ใช้อะไรกัน
ใครบอกจากเอาแบบนี้มาก็ได้มาประกอบเอง
อ่ะก็เรียกว่าขั้นเขาประกอบก็มีแล้วบ่อยากได้
อืม
มันแบกมาบ่ได้
อยู่ครับ
ตะคองเห็นแล้วตะคองก็สูบตีจะมาหิวข้าวอะไรตอนนี้ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นรูปเป็นร่าง ประกอบแล้วเรียบร้อยผู้ใดสิลองก่อนแล้วเอา เอาสูบมาสูบคุณหนู
มีไหม
สวยบ่ป้าแอน
ช่วยจ้ะ
ขอบคุณป้าแอนหลายๆเด้อจ้า
เราหน่อย
รอน้อยอีก ย่างร่อนอีกหลายเอ้ย <laughs> จะเหลือกดินทรายอีกหลายเอ้ย
ไปใช้แลนพาหันมัน
พามันนะ ก็ไปสิหูน้ำตัวเองตัวเองซื้อมา
พอได้ขี่ขี่เห็นกระโหลกกระโหลก
มันงะบ่แม่นมันงะที่ขา
บ่ทันได้ปัดออกนะบ่ทันได้ปัดอีหยังซ้ำ
ติ๊ดๆนะยังบอกเฮ้ยเจ้ามันติ๊ดๆเลย
อันนี้ก็ห้องประธานเนาะ
เตรียมเลยพี่น้อง งามอีหลีเนาะสีฟ้า
ฟาดหลัง
กงกันสีดำ
สีดำเข้ากันเลย
ไม่ไม่ใช่หมูเจ้าเขาคือเมีย
เอาเออ เอาแข็งๆเลยเฮ้ย
แข่ง
เพื่อข่อยสิลองบ่แม่นหยังได้ <laughs>
ไม่สู้อ่ะ
ปะว่าสิขี่รถเนี่ยอันรถน้องสลายลองเบิ่งพี่น้อง พอสูบให้ตีนหนาเลยลองเบิ่งตีนหลังเอาพะสิเฮ็ดหยังอะนะ
ถูกวิ
โอ้ยตกใจพี่น้อง
พ่อมันจะใช่
<laughs> รุดทางนี้รุดทางบางสูบบ่แม่นรุดทางหัวกอก <laughs> สวยงามมากเลยจักรยาน
ไม่ใช่ไป จูดทีมแล้วพาอาจรัง
ผ้าได้จังไปเหยียบนั่นนั่น
ขอบใจ อันป้าแอนน้องสลายเด้อที่มีวันเกิดให้น้องสลาย
ป้าแอนฮู้ว่าวันเกิด
ขอขอบคุณหลายๆให้ดีมีแห้ง ให้มีโชคมีลาภเด้อป้าแอนน้องสลายเอ้ย
แห้ง
นั่งเว้าอยู่ปากแดงไปเจออยู่พี่น้อง
อืมมีแห้ง
<laughs> มาแต่โคกไปเห็นหยังเขี้ยวหมาก
เห็นเลยนะตะกี้เขาลอกเขาลอก
โอ้ยกับไผสิฮู้นำเจ้าเนาะ มาสูบข้างหลังนี่นะอยากลองนี่ห่วย สิได้หาไอ้คนละมื้อนี่ถ่าแต่หึงเลย ดูพี่น้องตะของบ่ได้ประกอบก็ไปหาหายเขา อย่าบอกนะหัววานสิรูปลง
ประหันกรอบประหันหันกรอบตัวนั้นมาใส่ตัวนี้
เออเออ
ตรงนี้ตัวนะ
บ่มีมันแต่หึงแหละเนาะ มันเข้าอยู่น้องสลายสูบนี่เฮ้อ
แห้ง
แห้งๆแล้วคนแห้งกระถอแม่งอย่างซีน <laughs>
ว่าช่วงปีบางถูกเรื่องกัน
แข็งแล้วบ่
สื่องามดับนะ
แกง บอกจอยไว้ชื่อ
ลองลองลอง
คงมาชื่อมาถูกเลยใช้แก่เขา
ของขวัญวันเกิดน้องสลายเยี่ยมมากเลย
จะเอาไปจูดทีมได้
ปุ๊บเป็นน้ำขยะแล้ว
นางไปแหละพี่น้อง กลับมาขี่กลับมาอีก ม่อนอยู่บ่ ถ้าถามความรู้สึกนางพี่น้อง ยังอยู่อ่อน ถือใจบ่ลูก ขอบคุณป้าแอนไว้ไว้
วันที่สิบหกเดือนกันยา
ขอบคุณป้าแอนหลายๆเด้อ
ให้ป้าอยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อป้าเด้อ
ไอ้มันสูงไผ่สูงผสมเนี่ยอ่อนดัง
ให้ป้าเฮงๆรวยๆให้ซื้อของขวัญให้หลานสาวต่อไปอีกเฮ้ยบัดประว่าสิว่าพี่น้อง <laughs> เอาคันเฮงคันรวยแล้วก็ให้คือเก่าเลยเนาะหลานสาว ปั่นกับหมอนดีเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย พอประกอบให้แล้วก็ลองเบิ่ง เกิดวันที่เท่าใดนะ
สิบ
สิบหกกันยา แต่บ่ทันฮอดดอกป้าแอนเพิ่นเลยเชื่อไฟไว้ก่อน ป้าว่าก็บ่เก็บเงินไว้ได้พี่น้องยันใส่ของละของลูกเบิด ก็เลยต้องไปซื้อจักรยานมาไว้
นี่พี่น้องหน่อยพยายาม
ย่างแล้ว
ช่างมันแต่ก็มันไม่ใช้
เขาจอดไว้ในเฮือนเปิดโรงเรียนจังขี่
ใส่ขี่รถอีห่างไปก่อน
ขี่รถอีห้างไปก่อน
เบ
ขอบคุณหลายๆเด้อ้ป้าแอนเด้อมาฮอดนี้ป้าว่ากะ
ย กันนี่ไปตั้งแต่หกโมงไปแล้วไปโรงเรียน
สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าว่านำเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
เพื่อสิฮอด